สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เพจดัง เพจกูอีแฉ เด็กกูจัดถึงโคตรมึง ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเพจ โดยมีใจความว่า ทางเพจกูอีแฉ ขอฝากเรื่องนี้ไปถึงหูท่านทนายอนันต์ชัย ชัยเดช และทุกๆโต๊ะข่าวด้วยนะคะ จากที่ดิฉันได้ฟังคนของนายไชย์พล พูดผ่านช่อง เสมือนดูถูกดูแคลนและเหยียดหยามอย่างชัดเจน ไม่ว่าด้วยการท้าทายและมีการขู่อีกด้วย ถ้าหากส่งหมายศาลมา มันก็จะส่งหมายหัวกลับคืนไป ช่องช่องนี้ของลาเต หรือเกต คนสนิทของนางสมพร และนายไชย์พล ทางเพจก็มีชื่อและบัตรประจำตัวของผู้หญิงคนนี้เช่นกัน ซึ่งคนคนนี้ทางด้านของนายไชย์พล และนางสมพร มักจะให้ออกมาด่าผู้คน เป็นปากเป็นเสียงให้ ก็อยากจะฝากไปถึงท่านทนายอนันต์ชัยชัยเดช ขออย่าปล่อยคนพวกนี้เหิมเกิม และอย่าได้ทำแบบนี้กับใครอีก ขอให้เอาให้ถึงที่สุด แฮชแท็กกูอีแฉ ขอฝากเพื่อนๆทุกๆคน ช่วยกันแชร์ไปนะจ๊ะ นะจ๊ะ ขอบคุณคลิปจากแอดมิน ทีมงานกูอีแฉส่งมา แอดลีหุมแซก ที่แน่ๆ แกต้องมีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ยังจะอะไร
เขาเรียนจบมาเขาก็ขอทานมากว่าจะได้ใบปริญญาเนี่ยเขาก็นั่งขอทานมาเหมือนกัน ไม่แตกต่างค่ะ จะมาฟ้องฉันเรื่องอะไรคะเอาให้มันแน่ๆฟ้องมากูรับ แต่กูไม่ฟ้องกลับ กูหมายหัว ส่งหมายศาลมา แต่กูส่งหมายหัวไป นะโอ้ไม่น่าเชื่อเลยเนาะเพิ่งเพิ่งมาย้อนฟังค่ะเพิ่งมาย้อนฟัง อุ้ยอันอันนี้คือคือใช่ไหมคะเนี่ยอันอันนี้อันนี้คือหรอ ลุงคะไม่ต้องเสียใจนะคะลุงป้า เหมือนซื้อรางวัลที่หนึ่งถูกเลยค่ะ ลุงป้าเหมือนซื้อรางวัลที่หนึ่งถูกเลยที่ทนายคนนี้ปฏิเสธ ไม่รับทำคดี ลุงกับป้าถูกรางวัลที่หนึ่งโชคดีแบบสุดๆเหมือนแจ็คพอตเลยอะค่ะลุงป้าค่ะ โอ้ นี่เหรอคะคนมีการศึกษานี่เหรอคะ คนที่มีวุฒิภาวะระดับประเทศ โอ้ลุง ลุงกับป้า คิดซะว่า ลุงป้าถูกแจ็คพอตนะคะ ถูกแจ็คแจ็คพอตรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งเลยค่ะ มากกว่ารางวัลที่หนึ่งด้วยซ้ำกับชีวิตนะคะ กับทนายคนนี้เขาปฏิเสธที่ไม่รับทำคดี เสียใจมากมาดามรู้สึกผิดมากที่เป็นคนโทรไปหาเลขาเขาว่า รู้สึกผิดจริงๆนะคะ แม่งไอ้เหี้ยกูรู้มึงขอทานใบวิชาชีพมาแบบเนี้ย กูคงไม่โทรไปให้เสียค่าโทรศัพท์หรอกเนาะ โอ้ย ไอ้สลัด
เรามาต่อกันที่ทางด้านของตาชาญที่ได้มีการไลฟ์สด ถึงประเด็นในความขัดแย้งไม่เข้าใจกันกับยายสมควร และบอกว่าตนนั้นยังไม่ได้คืนดีกับยายสมควร ซึ่งตาชาญได้ไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับประมาณหนึ่งชั่วโมงกล่าวยืนยันว่าตนนั้นไม่ได้มีกิ๊กมีแต่ลูกหลานและก็คิดว่าอีก สองถึงสาม วันคงจะหายดีคงจะยิ้มได้หัวเราะได้ขอปล่อยไปตามอารมณ์ก่อน ตนอยากให้ลูกหลานเข้ามาคุยเล่นหยอกล้อกับตนจะได้มีกำลังใจ ขอบคุณทุกคนที่สงสาร เดี๋ยวยายกับลูกคงจะเข้าใจ ถ้าลูกรักแม่ลูกก็คงบอกแม่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่ตาบอกรัก เอฟ ซี เพราะโซเชียล รักนะตารักตานะจ๊ะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาเราพูดคุยแบบพี่น้องไม่ใช่กิ๊ก เรื่องนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แม้ว่าเราจะเคยต่อสู้กันมานานสู้กับความยากจนจนทุกวันนี้ ลูกหลานก็เป็นฝั่งเป็นฝา มีการมีงานทำกันหมด ตายืนยันว่าไม่ได้มีกิ๊กมีแต่แฟนคลับ เอฟ ซี อดีตเรารู้ปัจจุบันเรารู้แต่อนาคต เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้น ตอนนี้ยายสมควรเปรียบเสมือนเพื่อนบ้านของตาแล้ว ขอเวลาทำใจ แล้วจะกลับมามีรอยยิ้มให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี ตา ไม่รู้ว่าอีกวันถึงจะหาย อีกกี่วันยายถึงจะหายโกรธ เดี๋ยวมันก็ผ่านเรื่องร้ายๆไป ตาชาญกล่าว ส่วนนายแต่ได้ให้สัมภาษณ์กับช่องสื่อข่าวอมรินทร์ทีวีว่า กรณีที่ทนายอนันต์ชัยมีการแถลงข่าวไม่รับเป็นทนายความให้กับนายไชย์พลนั้น ตนก็ขอเปรียบเทียบกรณีนี้เหมือนกับการจีบผู้หญิง ซึ่งจะต้องไปจีบถึงที่บ้านถึงจะได้ใจใคร เฉกเช่นกับการหาทนายความ นายไชย์พลจะต้องเข้าหาทนายอนันต์ชัย ก่อนที่ทนายอนันต์ชัยจะแถลงข่าวด้วยซ้ำ อาจจะไปกินข้าวด้วยกันหรือไปพูดคุยกัน และที่ทนายอนันต์ชัย ท่านให้ข้อกำหนดกับนายไชย์พลสามข้อ คือให้ใจ ให้ความจริง และให้เกียรติอาชีพทนายความนั้น ผมก็เห็นด้วยนะ เพราะการจะทำงานร่วมกัน เราจะต้องให้ใจกัน ในฐานะที่ผมเป็นน้องชายของเต็นและเป็นญาติกับพล ก็รู้สึกเสียดายที่ไม่ได้มาเป็นทนายความให้กับนายไชย์พล ยอมรับว่าเสียดายมาตั้งแต่ตอนที่ทนายตั้มถอนตัวด้วยซ้ำ เพราะทนายตั้มและทนายอนันต์ชัยเป็นทนายความชื่อดังที่เก่ง มีไหวพริบปฏิภาณ ซึ่งในเรื่องของคดีความ ผมก็เป็นห่วงพลและแตน แต่ก็คิดว่าคงมีทนายความอีกหลายคนที่ติดต่อเข้ามาหาพล ส่วนประเด็นข่าวที่พ่อกับแม่จะแยกทางกันว่า ในช่วงนี้พ่อกับแม่ได้ห่างกันจริง เนื่องจากตอนนี้พ่อก็ติดโซเชียล คือการเป็นยูทูบเบอร์ และก็กำลังสนุกกับการพูดคุยกับ เอฟ ซี จึงอาจทำให้เกิดปัญหาไม่เข้าใจกับแม่ แต่ตนก็เชื่อว่าในอนาคตของพ่อและแม่จะต้องกลับมาคืนดีกันอย่างแน่นอนสำหรับสาเหตุที่ทั้งสองคนนั้นได้ห่างเหินกัน เป็นเพราะในระยะหลังทั้งคู่ใช้ชีวิตที่แตกต่างกัน พ่อจะชอบเล่นโซเชียล พูดคุยกับ เอฟ ซี ส่วนแม่จะไม่เล่นโซเชียล ทำให้พ่อแม่ใช้ชีวิตประจำวันไม่เหมือนกัน และพูดคุยกันน้อยลง กระทั่งได้ห่างกัน ซึ่งตอนนี้พ่อได้แยกไปอยู่ที่บ้านพลและแตน ส่วนแม่ก็อยู่ที่บ้านกับตน สภาพจิตใจแม่ในตอนนี้ ครอบครัวก็จะดูแลอย่างใกล้ชิด และก็งดเล่นโซเชียล หรือดูไลฟ์สดของพ่อ นอกจากนี้สิ่งที่หลายคนตั้งข้อสังเกตว่า พ่อไปสนิทกับ เอฟ ซี บางคนนั้น ตนไม่เคยทราบข้อมูลมาก่อน แต่สำหรับพ่อเป็นคนปากหวาน เพราะเคยเป็นพ่อค้าขายปลามาก่อน แต่ถ้าจะถามว่าพ่อไปมีความสัมพันธ์กับ เอฟ ซี คนดังกล่าวหรือไม่นั้น ตนก็ยังมองไม่เห็นเค้าโครงของข้อเท็จจริงเรื่องดังกล่าว